รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ยืนยันอยู่ตรงที่เดิม ไม่เคยคิดจะไปไหน เขาเกิดตรงนี้ เขาเป็นคนไทย เขามีหัวใจดังควานทอง พ่อค้าแม่ค้าลุงป้าอยู่ คุณครูก็ยังตั้งใจสอน แม่กล่อมลูกให้หลับตานอน ไม่ลืมที่จะสั่งสอนให้เป็นคนดี
ชุมชนบ้านตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ชื่อนี้ได้มาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำนา เดิมเรียกว่าบ้านซัง ปัจจุบันเพี้ยนมาเป็นคำว่าบ้านตรัง ผลิตภัณฑ์ผ้าทอลายจวนตานีหรือผ้าลีมา ซึ่งชุมชนบ้านตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ได้เริ่มต้นทอด้วยเส้นใยฝ้ายมาตั้งแต่ปี 2526 ต่อมามีโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าท้องถิ่น จึงได้พัฒนาเป็นวิสาหกิจชุมชน และต่อยอดเป็นผ้าจวนตานีด้วยเส้นใยฝ้าย แต่ยังคงใช้ลวดลายแบบดั้งเดิมนั่นคือลายจวนตานีนั่นเอง หัตถศิลป์บนผืนผ้าฝ้ายเหล่านี้สามารถบ่งบอกเรื่องราวอันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบ้านตรังจากอดีตสู่ปัจจุบันได้ ถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาด้วยการสืบสานตำนานเส้นสายจนกลายเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดปัตตานี ที่กลุ่มสตรีชุมชนบ้านตรังยังคงอนุรักษ์ลวดลายจวนตานี ผสมผสานกับลายพื้นฐานต่างๆมาใช้ และศึกษาต่อยอดอยู่ตลอดเวลา จนได้มีการทำงานร่วมกันกับศูนย์วัฒนธรรมสถาบันกัลยาณิวัฒนา เพื่อเป็นการฟื้นฟูต่อยอดลวดลายให้ทันสมัยมากขึ้น โดยประยุกต์ให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพิ่มเติมขึ้นอีกหลากหลายชนิด สำหรับเอกลักษณ์ของผ้าจวนตานีหรือผ้าลีมา คือผ้ามัดหมี่ลายโบราณ เป็นผ้ายาวมี 5 ลายมาจวนติดกัน และกั้นระหว่างลาย มีเส้น 7 สี และใช้เชือกกล้วยตานีในการมัดลาย สำหรับวิธีเก็บรักษาก็เก็บรักษาในที่ร่มไม่โดนแดด รีดไฟอ่อน ปัจจุบันได้รับการคัดสรรเป็นผลิตภัณฑ์ระดับ 5 ดาว ซึ่งถือเป็นผ้าลายพื้นเมืองประจำจังหวัดปัตตานี ใช้สำหรับนุ่งห่ม นิยมใช้ในงานมงคลต่างๆ และนี่คือผลิตภัณฑ์จากผ้าทอกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี มรดกประจำถิ่น หัตถศิลป์จวนตานี ของดีคู่บ้านตรัง สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใต้สันติสุขค่ะ วันนี้ดิฉันมาอยู่ท่ามกลางความเข้มแข็งของสมาชิกบ้านตรังที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะคะ เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในชุมชนนี้การรวมกลุ่มกันของสมาชิกที่นับระยะเวลากว่า 40 ปีค่ะณปัจจุบันลูกหลานยังคงได้เห็นสมาชิกในกลุ่มทอผ้าณปัจจุบันลูกหลานก็ยังได้เห็นผ้าทอสวยๆจากกลุ่มนี้เรื่องราวนี้ชี้ให้เราเห็นเรื่องอะไรบ้างน่ะเหรอคะนั่นคือเรื่องราวของความสามัคคีของคนในชุมชนที่เหนียวแน่นจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกและกำลังสืบทอดไปสู่รุ่นหลานเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่ชุมชนบ้านตรังอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีในรายการใต้สันติสุขวันนี้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมได้ดูสีสันความสวยงามของผ้าจวนตานีไปแล้วนะคะซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นการสร้างเอกลักษณ์ของผ้าทอพื้นถิ่นที่ใส่ความเป็นตัวตนใส่สตอรี่เรื่องราวที่มาพร้อมกับการทอผ้าบนผืนผ้าเล็กๆที่ทำกันมาต่อเนื่องนะจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกและณปัจจุบันนี้ ยาวนานมาหามูลค่าไม่ได้ค่ะในเรื่องของคุณลักษณะสตอรี่มูลค่าของความเป็น ผ้าพื้นถิ่นของบ้านตรังซึ่งปัจจุบันค่ะได้มีการมา rebrand กลายเป็น
แบรนด์ที่จำง่ายขึ้นสั้นขึ้นนะคะนั่นคือลีมาตานีก็เป็นผ้าทอพื้นถิ่นของกลุ่มศิลปาชีพทอผ้าบ้านตรังนั่นเองค่ะซึ่งเรื่องราวตรงนี้ค่ะต้องให้ผู้ที่ คลุกคลีอยู่กับผ้าทอมาตั้งแต่ต้นนั่นคือพี่สิริออนเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงค่ะว่าความเป็นมาเป็นไปของเรื่องราวผ้าทอบ้านตรังเนี่ยเป็นมายังไงคะ
ค่ะ คือว่าบ้านตังเดิมนั้น ชาวบ้านตังก็แบบว่า ท่านเสด็จมาอยากจะหาอาชีพเสริมให้คนที่ลำบากก็เสด็จมาปี26พอหลังจากนั้นก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็มี อาจารย์จากสวนอาจารย์จากพิกุลทองมาสอนรุ่นแม่แม่ตอนนี้มีอยู่ที่รุ่นลูกๆทำอยู่แล้วก็หลังจากนั้นก็ทอไปจนถึง27เริ่ม27เริ่มทอถึง41นั้นก็ท่านผู้ว่าเล็งเห็นว่าบ้านตังทอผ้าพื้นธรรมดาลายลูกแก้วแล้วก็เลยให้เอาผ้าจวนโบราณมาคัดลอกลายแกะลายมาทำเป็นลายแต่ว่าเราก็ทำเป็นลายเอกลักษณ์ของเรา
ค่ะ แกะลาย ค่ะ
เพราะว่าบ้านตังวิถีชีวิตของบ้านตังก็เราตั้งขึ้นมา5ลายนะคะ
ค่ะ
พอ5ลายลายสีสันก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ทอไปอยู่เรื่อยๆแล้วก็ผู้ว่าก็ สั่งให้เป็นออเดอร์ของข้าราชการอะไรถึงมอแล้วก็เลยก็ตั้งเป็นลายที่หนึ่งคือลายสีตรังคือลายของบ้านเราและก็ลายที่สองคือลายกองคลังคือวิถีชีวิตชาวบ้านตรังก็ทำนา
ค่ะ
และก็พอฤดูเกี่ยวเสร็จก็มันจะมีฟางข้าวสีเหลืองแล้วก็มีซัง
ฟางข้าว
มีรวงข้าวสีเหลืองเหมือนกันแล้วก็พอหลังจากเป็นกองซังเสร็จแล้วก็มีลายก้นหอยก้นหอยคือชาวนาก็ทำนาแล้วก็มีหอย
ค่ะ
ที่เอามาแกงกินเหมือนกับปลาอะไรอย่างนั้นแล้วก็ลายแล้วก็มีลายปักเป้าคือชาวนาบ้านตรังเขาทำเหมือนปัตตานีก็มีว่าวแข่งกันเหมือนกันคือเป็นวิถี
ค่ะ หลังฤดูเก็บเกี่ยวเขาก็จะมาเล่นว่าวปักเป้า
ค่ะ มาเล่นว่าวแข่งกันปักเป้าแล้วก็ตอนนี้ผ้าก็ลายเด่นขึ้นแล้วก็ลายสีก็ขึ้นแล้วก็มีลูกค้ามากแล้วก็อาจารย์ก็ให้ทำเพจขายทางเพจขายทางไลน์พอหลังจากนั้นอาจารย์ก็เล็งเห็นว่าให้เด่นผ้าของจวนตานีที่ว่าลีมาปาติกนะก็เลยให้ทำลายและก็มีพื้นผ้าที่ว่าจะเด่นคือผ้าของผ้าจวนจริงๆที่ก็มีพื้น
สีชัดขึ้น
มีลายทั้งฮะมีลายเป็นผืนแล้วก็มีร่องจวนเล็กร่องจวนเล็กก็ใหญ่แล้วก็เล็กแล้วก็ลายทั้งผืน
ค่ะ
แต่ว่าที่เด่นก็มีเอกลักษณ์ของหัวแดงด้วยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ไงสวยมากเลย
หัวแดงค่ะมันจะพอใส่แล้วมันจะอยู่แบบนี้ค่ะไหนๆค่ะพอเอาไปทำเป็นผ้าถุงแล้วก็ตัดเป็นชุดก็ได้ ค่ะตัดเป็นชุดก็ได้
คือเขาก็ไม่ได้แดงมากนะคะคือเขาเป็นเหลือบแดงน้ำเงินพอออกมาเนี่ยก็จะแววประกายมาสวยมากเลยค่ะนะ
ค่ะ ค่ะสวยค่ะเป็น พอว่าใส่แล้วก็มีตัดเป็นชุดใส่นี่จะสวยมากเลยเขาเห็นแล้วก็บอกว่า
เล่นสีมากเลย
มันรักษาง่ายด้วยผ้านี้มันจะรักษาง่ายกว่าผ้าไหมค่ะผ้าฝ้ายนี้รักษาง่ายและจะไม่ร้อนด้วยและสีจะไม่ตกค่ะ
ค่ะ สวย สวยมากเลยค่ะอันนี้เรา
ค่ะ
ขนาดที่ทอ
มีสองก็มี2
ออกมาเนี่ย
เมตร ตามออเดอร์ที่เขาสั่งค่ะแต่ส่วนมากจะทำให้2 เมตร3 เมตร2 เมตรครึ่งแต่เสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ2 เม็ด
เมตรละ400
โอ้
ค่ะ
ราคาก็ไม่สูงค่ะ
ค่ะ
อันนี้ถือว่ามีการเขาเรียกว่าพัฒนาปรับปรุงจนณปัจจุบันก็อย่างที่เห็นนะคะ
ค่ะ
มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นทั้งในเรื่องสีสันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปัจจุบันนี้เรามีการ พัฒนารูปแบบของนอกเหนือจาก บริการขนส่งนอกเหนือจากการปรับปรุงลายเรามีการต่อยอดในส่วนอื่นไหมคะตอนนี้สำหรับผ้าของเรา
อาจารย์กำลัง หากลุ่มจะตั้งกลุ่มขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่งจะเย็บกระเป๋ากับตัดเสื้อกำลังทำโครงการอยู่
ค่ะ เพื่อเอาผ้าชิ้นที่เราทอ
ผ้าชิ้นที่เราทอจะเอาไปตัดเสื้อเป็นขายแบบ
สำเร็จรูปอย่างเงี้ยค่ะ
สำเร็จรูปเรียบร้อยเลยค่ะ
อ๋อดีจังเลยค่ะ
แต่มีกระเป๋าเล็กๆเวลาเขามาเยี่ยมก็จะให้ตัดเป็นผ้าแล้วก็ให้เขาเย็บติดไม้ติดมือกลับไปค่ะ
ค่ะสำหรับความสำเร็จของกลุ่มณปัจจุบันนี้ค่ะเราได้มีการเหมือน rebrand ทำให้คนรู้จักของเรามากขึ้นแล้ว ประมาณกี่ปีนะคะที่ใช้แบรนด์ลีมามา
3 ปีนี่ปีที่ 3 แล้วค่ะ
3 ปีเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้กระแสตอบรับ
ก็ดีขึ้นค่ะเขารู้จักกันทั่วค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะคะที่เราทำกันมาตั้งแต่ปี 2526 เนี่ยเขารู้จักไหมคะ
ก็มันวงแคบๆไงแต่ตอนนี้มันจะขยายไปทั่วแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ผ้าไทยนั้นเขานิยมกันใช้กันเยอะ
ค่ะ
และก็ภูมิใจที่เรามีผ้าของเราขายให้เขาใช้ทอกับมือของเราให้เขาใช้ภูมิใจ
อืม
คือคนบ้านตังก็พอเห็นเขาใส่แล้วก็ดีใจก็สวยอะไรอย่างนี้ค่ะภูมิใจมากที่ว่า
อืม อืม อืม
มีผ้าทอมือบ้านตังของปัตตานีค่ะ
อืม
ไม่ต้องไปซื้อจากที่จากไกลบอกให้พอส่วนมากพอมาถึงที่เวลาก็มาเยี่ยมที่มาที่วัดที่ไรบอกบ้านตังก็มีผ้าทอผ้าขาวม้าก็มีผ้าทอลายจวนตานีก็มีผ้าขาวม้าเอกลักษณ์ของเราก็มีล่องจวนอยู่ค่ะให้มาชมมาชาเขาก็มาดูแล้วก็ซื้อเขาบอกเขาไม่มีนะแบบนี้นะเขาอยากจะพอเอาไปตัดเสื้อแล้วมันจะเด่นอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม
ภูมิใจที่ว่าเราได้รักษา พื้นเพของบ้านดึงของบ้านของเรามาแต่ก่อนคนแก่ๆเขาทอกับมือทออยู่ที่บ้านแบบนี้มีแม่ทออยู่เราที่บ้านแบบนี้ทอนั่งทอเฉยๆนะ
อืม ค่ะ
กี่ธรรมชาตินั้นมันมีกี่ธรรมดานั่นค่ะ
กี่กระตุก ค่ะ
ก็เลยภูมิใจว่าวัฒนธรรมของเก่าของบ้านตรังไม่สูญหายไปได้ดึงขึ้นมาใช้อยู่ปัจจุบันดีใจว่าเราจะไม่สูญหายไปนะคะ
อืม อ
คือจะ
ืม
สืบทอดให้ลูกหลานไปเรื่อยๆค่ะพอหลังจากนี้ก็พยายามจะดึงพวกน้องๆขึ้นมาค่ะให้มาอยู่นี่ก็หลายคนน้องๆกำลังขึ้นมาอยู่หลายคนแล้วก็จะให้เขาเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
อืม อืม อืม
ไม่ใช่บังคับให้สุดแล้วแต่เขาถนัดอันตั้งไหนเราก็ให้ไปด้านนั้นเขาบอกเขามั่งไรไม่ได้ก็ให้ทอผ้าขาวม้าให้เขาเรียนไปเรื่อยๆให้ดูไปเรื่อยๆค่ะ
อืม อืมก็คือทำงานที่ถนัดแล้วก็ง่ายไปก่อนแล้วค่อยๆเพิ่ม
คือ ค่ะ ค่ะ
step ความยากขึ้นไปเรื่อยๆสุดท้ายความรู้พวกนี้ก็จะไม่สูญหายไปไหนแล้วก็ผ้าพวกนี้ก็ยังอยู่กับพวกเราไปถึงแม้ว่าตอนนี้โอ้ย30
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
กว่าปีจะ40 ปีแล้ว
ค่ะ
60 ปีข้างหน้าเราก็ยังเห็นผ้าชนิดนี้อยู่คู่กับบ้านตรังไปเรื่อยๆใช่ไหม
คือเวลาน้องๆค่ะเวลาน้องๆก็มาหลานๆลูกๆเข้ามาขอเรียนแล้วก็ไม่ต้องบอกว่าสอนให้เองก็ได้คือไม่ต้องเอาครูมาสอนคือพี่รุ่นพี่นั้นเข้ามาสักคนก็จะสอนได้หมดวิธีทอผ้ายังไงยังไงนะให้ดูแล้วก็ให้พอสอนเสร็จเขาจะมีเทคนิคของเขาก็สุดแล้วแต่เขาจะเก่งกว่าครูก็แล้วแต่สุดแล้วแต่
ก็เป็นทักษะของแต่ละคน
ค่ะมันไม่เหมือนกันค่ะ
เนาะ
ก็คือสมาชิกส่วนใหญ่นะคะก็คือมีทั้งอาชีพทำนา ทำสวนแล้วก็ รับราชการก็มีบางคนนะคะเขาสนใจตรงนี้ค่ะเขาก็มาทำแล้วก็ บางคนก็มีตำแหน่งในชุมชนเป็นผู้นำชุมชนเป็นอสม.เป็นเหมือนกับป้าก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก็ว่างจากนี้ก็เข้ามาช่วยแล้วก็ ตรงนี้ คนในชุมชนไม่ได้มองถึงปัญหาเศรษฐกิจ ให้มาเป็นปัญหาที่ว่าไม่มีทางแก้ไม่อะไรนะคะก็คือเหมือนอย่างเช่นราคายางถูก เราก็หันจากกรีดยางเสร็จเราก็มาทอผ้าก็เป็นรายได้เสริมของครอบครัวก็เหมือนกับว่าวิกฤตต่างๆในตอนนี้ก็คือทุกอย่างแพงไปหมด คนในชุมชนก็หันมา เดินตามพระองค์ท่านที่ว่า ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงก็คือบางคนที่ว่า ไม่เคยทำนาก็หันมาทำนาปลูกผักกินเองก็อย่างน้อยก็สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนลงได้แล้วก็ยิ่งมาทำในกลุ่มทอผ้าเขาก็มีรายได้เสริมมาอีกทางหนึ่ง ก็สามารถส่งให้ลูกเรียน บางคนน่ะลูกได้ทำงานถึงขั้นทำงานธนาคาร เป็นข้าราชการเป็นครูเหมือนกับของป้าเหงียนน่ะ ลูกเขาเป็นอาจารย์สอนแล้วก็สามารถกลับมาสอน เด็กในชุมชนก็คือเหมือนกับว่า คนที่ไปทำงานได้รายได้จากที่ว่าพ่อแม่ส่งให้เรียนแล้วคนเหล่านั้นเมื่อมีความรู้ก็กลับมาพัฒนาชุมชนแล้วก็กลับมาช่วย กิจกรรมในชุมชน ร่วมกิจกรรมหลายๆอย่างและทำให้ชุมชนของเราโดดเด่นขึ้นระดับจังหวัดจากที่ว่าไม่มีใครรู้จักมาก่อน ชาวบ้านน่ะ ได้ประโยชน์จริงๆแล้วก็ ไม่ใช่แค่พูดให้มาดูได้เลยในแต่ละโครงการที่ลงมาในที่เนี่ย ไม่ว่าจะส่งเสริมในเรื่องการเกษตรหรือว่าเรื่องการทอผ้า จากที่ว่ามาแล้วเมื่อก่อนมาแล้วมีไม่กี่กี่มีผ้าไม่กี่ชิ้นแต่เดี๋ยวนี้ เต็มมีคนแล้วก็มีหลายระดับ ตั้งแต่เหมือนกับว่าผู้สูงอายุ ก็มาทำแต่ว่าที่นี่อยากบอกว่า ไม่มีการสอนกันไม่มีการสอนว่าต้องมีโครงการจ้างนะถึงจะมีคนมาเรียนแต่ที่เนี่ยทำแบบเหมือนกับว่าพี่สอนน้องก็คือรุ่นป้าติ่งนั้นป้าเหงียนสอนมาพอป้าติ่งก็มีจิตใต้สำนึกว่าที่เรามาอยู่ตรงนี้ได้ที่เรามีรายได้ได้เพราะว่าพี่เขาสอนมาเราก็ต้องมาสอนอีกรุ่นหนึ่งต่อไปแล้วก็ตรงนี้จะไม่สูญหาย ถ้าพูดถึงเรื่องกลุ่มนะคะก็คือ รู้สึกว่ายากมากที่แต่ละกลุ่มจะประสบความสำเร็จได้แต่ที่เนี่ย ก็คือมันอาจจะเป็นในรูปแบบของงานทอ ของใครนั้นกี่ที่ทำนั้นก็คือมีเจ้าของแล้วก็ผ้าแต่ละชิ้นที่ออกไปนั้นก็คือจะมีเจ้าของเพราะว่าจะมีคณะกรรมการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แต่ละคนนี่มีบทบาทหน้าที่แบ่งปันกันที่จะทำคือไม่ว่าจะเป็นค่าไฟก็มีคนเก็บแล้วก็ การทำบัญชีก็มีแต่ละฝ่ายแบ่งกันแล้วก็จนเกิด การมีการออมเงินในกลุ่ม ออมเงินในกลุ่มก็คือจากที่ว่า ก็เลยมีการจัดตั้งเป็นก็ได้มาจากของพัฒนาชุมชนให้มาจัดตั้งเป็นกลุ่มออมทรัพย์ก็มีการตั้งเป็นกลุ่มออมทรัพย์ของโรงทอนะคะก็คือและตอนนี้ในกลุ่มก็มีเงินบริหารจัดการกลุ่มมันประมาณ5 ล้าน แล้วก็มีการกู้โดยที่ว่าจะเอาคนในโรงทอคนทอผ้าแบบบ้านนี้แหละมาทั้งทำบัญชีทั้งเก็บเงินแล้วก็ทั้งการปล่อยกู้แล้วก็ทั้งการตรวจสอบอะค่ะ ค่ะก็จากการที่ว่ามีกลุ่มทอผ้าขึ้นมานะคะก็คือเป็นการรวมกลุ่มก็ทำให้คนน่ะในชุมชนมีรายได้มีอาชีพแล้วก็สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น จากให้มีต่อไปแล้วก็ผ้าลายจวนตานีของบ้านตรังก็คือได้เป็นที่รู้จักของที่อื่นและก็สามารถเป็นของฝาก ผู้ที่มาเยือนจังหวัดปัตตานีนะคะแล้วก็สามารถเอาไปซื้อเป็นสินค้า โอท็อป แล้วก็ผ้าของที่นี่ค่ะอยากบอกว่าเป็นได้ดาวก็คือ5ดาวนะคะสามารถการันตีได้เลยว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพค่ะอยากให้ ทุกคนมาเยือนจังหวัดปัตตานีอยากบอกว่าที่นี่ไม่ได้ น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะที่นี่น่าอยู่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าเส้นด้ายเล็กๆเหล่านี้จะเป็นตัวแทนแห่งความสามัคคีกลมเกลียวของกลุ่มสตรีทอผ้าบ้านตรังแห่งนี้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะชี้ให้พวกเราเห็นนะคะว่าการสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในชุมชนนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อนำไปสู่ความสุขและก็ความสันติในพื้นที่นั่นเองค่ะวันนี้เวลาของรายการใต้สันติสุขหมดแล้วนะคะดิฉันพร้อมกับทีมงาน NBT Songkhla ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ